สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวม ฮานอยของวันที่ 27 เมษายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ 28 เมษายน 2568 ต่อนะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดู ผลสรุปและดูแนวทางนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชวันที่ 27 เมษายน 2568 มัดรวมฮานอยวางรูดไว้ 9 กับ 0 <coughs> เมื่อวาน 9 ไม่มานะครับ เมื่อวาน 9 ไม่มา 0 มา 1 ครั้งนะครับ แต่รูดมาน้อยครับเมื่อวานก็ต้องขออภัย นะครับ นะครับผม เมื่อ 9 ไม่มานะครับ 0 มา 1 ครั้ง นะครับ 9 นี้ก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย เราไปดูครับผมผลนะครับ <coughs> ผลของเฉพาะกิจผลที่ออก 9 7 4 3 6 นะครับ ก็เข้า 36 ล่างนะครับ เข้าคู่เจาะนะครับ 36 ล่าง มาดูกาชาดครับผม 4 4 7 8 6 ครับผม นะครับกาชาดกับเฉพาะกิจออกตัวเดียวกันนะครับผมแค่กลับตัวนะครับ กาชาดหลุดนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 0 3 7 3 3 ก็เข้าไปที่ 37 นะครับบน นะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก36808นะครับ มี07นะครับออก08นะครับ <coughs> ก็เข้าไปที่ตัวรูดครับผม นะครับ VP ครับผมผลที่ออก28217เข้า17นะครับล่าง นะครับผม ก็เข้ารูด1ครั้งเข้าคู่เจาะนะครับ3คู่นะครับ ก็ยังคงเดินดีใช้ได้อยู่ นะครับผม นะครับเลขแรกก็ยังจะใช้สูตรนี้อยู่ไม่ถอดนะครับ มาดูครับผม <coughs> วันที่นะครับ ต่อไปวันที่เท่าไหร่ ลืมวันแล้วครับ ต่อไปวันที่28นะครับ28เลขนาคราช ครับผม28 เมษายน68นะครับ ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ อีกวันสองวันก็หมดเมษานะครับ แต่นครพนมก็ยังมีฝนฟ้านะครับฝนฟ้า นะครับฤดูร้อนนะครับ ครับ เช้านี้ก็นะครับ ครึ้มมานะครับผมคิดว่าน่าจะมีฝนนะครับ วางรูดไว้5กับ8ครับ คู่เจาะก็05 15 25 45 06 16 26 46 07 17 27 47 08 18 28 48 นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับผม ทุกอย่างที่ทำให้ชมก็เป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พิจารณาดีๆครับผม บางครั้งก็นะครับผม ทำมา2 ปีแล้วก็ไม่เห็นมันมีอะไรนะครับ บางครั้งก็เบื่อหน่าย ก็มีความจำเป็นนะครับ อายุก็มากขึ้นนะครับ สุขภาพร่างกายก็ย่อมถดถอยลงเป็นธรรมดา เพลิดเพลินหลงเพลินไม่ได้ครับ ชีวิตนะครับเป็นของไม่เที่ยงมุ่งเข้าสู่ เบื้องหน้าก็คือความตายทั้งหมดทั้งมวล ต้องทำไปครับ ก็ให้รูด5กับรูด8นะครับ FC แคปหน้าจอได้เลย ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ